สวัสดีค่ะ
วันนี้ สวัสดีค่ะ
วันนี้
นี่คู่หูจังเลย Channel
มาทำอะไรคะ
มาทำแซนด์วิชกัน เอย Channel
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
พวกเรา
มาทำแซนด์วิชกัน
ได้
พวกเราอะไรอ่ะ แล้วพวกเราอะไรอ่ะ
คู่หู
เอิงเอย Channel
Channel
ทำอะไรคะ
เมื่อกี้น้องบอกว่ามาทำอะไรนะคะ
มาทำแซนด์วิชกัน
อื
เย้
ม แซนด์วิชมีอุปกรณ์อะไรบ้าง
มีมีกรอบก่อนจิ้ม
มีอุปกรณ์จิ้มเหรอ
แซนด์วิชต้องจิ้มด้วยเหรอคะ
อันนี้คือต้องจิ้มเลยเหรอ นี่อะไรเขาเรียกอะไร
เป็นแซนด์วิชแล้วก็
เป็นแซนด์วิช
อันนี้ก็คือเขาเรียกขนมปัง
เป็น
อันนี้เราใช้เป็นขนมปังฟาร์มเฮาส์นะคะ
อันนี้เป็นซอส
ก็จะซื้ออันนี้ค่ะของทุกอย่างนี้เราก็จะซื้อแบบง่ายๆก็คือ
อืม ใช่
แต่ไม่
เซเว่นหมดเลยนะคะ ก็จะซื้อแบบง่ายๆ
ใช่ก็
มีอะไรกันบ้างน้องเอ๋ยอันดับแรกเลย
จ้าจ้า
ขนมปังตัดขอบ นี่เราจะใช้เป็นขนมปังตัด
ให้ไปชิ ว
จ้า
ขอบนะคะ
ให้เดไม่จ้า
จ้า
อันนี้อะไรคะ
อันนี้เขาเรียกอะไรคะเขาเรียกอะไร
อืม
เขาเรียกอะไรลูก
ให้ก่อน
ไส้กรอกเราก็จะซื้อเป็น
ไส้กรอกเย
แม่บุจี
ไส้กร้อกลมควันนะคะ
พูดเจ
แล้วก็
บุจีจ้าบุจีไม่หนู
วันนี้อารมณ์
บุจีจ้า
วันนี้ดีดจังเลยอ่ะเอิงเอยทำไมวันนี้เอิงเอยดีดจัง
อันนี้อะไร อันนี้คืออะไรคะ
อันนี้อะไร
ถ้าน้องตอบถูกเดี๋ยว อาร์ เอ็ม ทำแซนด์วิชให้น้องเลย
นี่อะไรคะ
แทนเล็ก
ไข่ต้ม
ไข่ต้ม
อันนี้คือไข่ต้มนะคะ
ค่ะ
อันนี้
อันนี้ก็จะเป็นมายองเนสของ
ต้มมันแล้ว
คิว พี นะคะ มันก็จะมีเป็นไซส์เล็กด้วย แล้วก็จะใช้อุปกรณ์แค่นี้ เดี๋ยวเราจะมาทำแซนด์วิชกัน น้องมาเร็ว น้องมาเร็ว
วันนี้เด็กดีดมากเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะ เราก็จะมาหั่น อันนี้แอมล้างมือแล้วนะคะ
เราเราเรามาทำอะไรกันคะ
อันดับแรกก็จะ
เรามาทำแซนด์วิชกันค่ะ
ฉันมาทำอะไรที่นี่
ช่วยแอมด้วย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาใหม่
ไม่เอาใหม่ ตรงนี้ต้องระวังมีดนะคะ
อะไร
เหนื่อย
ค่ะ อันนี้ทั้งหมดก็จะหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
อืม ร้อยยี่สิบบาทนุ้ยนิดเดียวเอง
ใช่หนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท เราหั่นทุกอย่างเสร็จแล้ว
มาอย่างนี้
เราก็มาเริ่มทำกันเลย อันดับแรกเราหยิบอะไรคะ
อันนี้หยิบอะไร
อี หยิบน้ำหนมปัง
โอเคหยิบขนมปั
เออหยิบขนมปั ง
เอา
ง นี่เราก็หยิบขนมปังวางไว้บนถาด
อืม
แล้วเราก็ใส่อะไรคะ
ใส่อะไรคะ
ใส่แป้ง
ไม่ใช่แป้ง
ใส่อะไร
มายองเนส
ในยุคนี้
อืมเอาใส่ไปเลย
โอ้
นี้กินได้
โอ
กินได้ค่ะ
้
อันดับแรกก็เอาช้อนทาให้มันครอบคลุมก่อนทั้งหมดเลย
อืม
น้องช่วยทาได้เหรอคะ โอเค น้องช่วยทาได้เลยเอาน้องทาเลย
อ่า ให้น้องช่วยทาอ่ะ อ่า ใส่ไข่
ก็จะใส่ไข่
โอ้ใส่ไข่ต้ม
เราจะใส่ไข่ต้มนะคะ ก็คือจะวางไข่ไว้ตรงแนว แนวเฉียงของขนมปังอะค่ะ เพราะว่าเวลาเราตัดเนี่ยจะเห็นเป็น จะเห็นเป็นไข่
เออมากเลย
อร่อยมากเลยอ่ะน้องใส่ไส้กรอกไหม
อร่อยมากเลย อ่ะใส่ไส้กรอกเลยค่ะ
น้องใส่ไส้กรอกหน่อยค่ะหยิบไส้กรอกใส่หน่อย
น้องใส่ไส้กรอกเร็ว
อืม
นี่นะคะก็จะเป็นไส้กรอกที่น้องเอ๋ยไส้นี่ก็จะเป็นประมาณนี้
อุ้ย
แต่ว่าแอนก็จะไว้กึ่งกลางด้วยนะคะ
นี่
เพราะว่าเวลาเราหั่นแล้วเราจะได้สวยๆ
กลัวจังเลยอู้อู้พอแล้วค่ะ พอแล้วค่ะ
พอแล้ว
น้อง
เอาตรงนี้ด้วย
อ่า
น้องไม่เบรกเลยโอเค
ไม่ ไม่เบรกเลย
ไม่เบรกเลย
เออ
แล้วแล้ว
ไม่แบกเลย
ได้ได้เลยมาเดี๋ยวแอนทำให้ เราเรามาดูนะคะว่าเราหั่นแล้วมันจะเป็นยังไง
นะเดี๋ยวคอยดูกัน อู้ตื่นเต้นไหมหันหันหันเร็วหันเร็วดึงดื้อดื้อดึงดื้อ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 ดึงดื้อดื้อดื้อดึงดื้อดึงดื้อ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 ดึงดื้อดื้อดื้อเดี๋ยวจิ้มตา
ดึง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 
อ้า
อุ้ย
ว
อู้ อู้
ว้าว
นี่เราให้ดูก่อน
ว้าว
น้องมาทำต่อชิ้นต่อไปไหมคะ ว้าว น่ากินมากเล
โอ้
ย
มากเลย เดี๋ยวเราทำอันนี้
อืม
ให้เอยเอาช้อนมา
นี่ การมันหยุดการวางมันก็สำคัญนะคะเนี่ย
ช้อนแอมอยู่นี่
ก็จะแบบ
เรา
พอเราวางที่มันถูก
ให้เราช่วย
อ้าวช่วยค่ะเอาเลยค่ะ
มันก็จะเวลาตัดอะค่ะมันก็จะเห็น เป็นไข่โอ้ยน่ากินหรอน่ากินหรอ อืม
อืม เดี๋ยวเราจะทำชิ้นต่อไปกันเลย
กินได้
นี่น้องเบื่อไหมช่วงนี้เบื่อไหม
เบื่อมาก
เบื่อมาก
ไม่มีอะไรทำ
โอ้ไม่มีอะไรทำ
ง่ายทำเลย
<laughs>
อื
เบื่อใช่ไหมเบื่อน้องเมื่อไหร่หมดโควิดโควิดจะหายไปสักทีอะ
ม
น้องตอนนั้นน้องจะได้ไปเที่ยวนะเนี่ย
เราไม่มีอะไรทำ
ปัง
ไอเอ็มก็เลยมาทำอาหารกับน้องสนุกกว่า
ง่าย
หนูเม็ดทุก
หนูสนุกไหมหนูชอบไหม
ๆคลิปต่อไปน้องอยากกินอะไรคะ
น้องอยากกินอะไรอะ
กินเบอร์เกอร์
โอ้ยอะ
เบอร์เกอร์เดี๋ยว
แซนด์วิชและเบอร์เกอร์
อยากกินเบอร์เกอร์กินแซนด์วิชไป
ให้เอยทำเอง
ได้ค่ะเอาจะไปอ่ะ
ก่อนนะ
ต้อง
อ้าว no no no
โอ๊ยนุย
เดี๋ยวก็จิ้มตาแก้บอย่าแก้ตลก
นี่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 
ภาษาใต้บอกว่าอย่าแก้ตลก
ค่ะ
นี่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 
ค่ะ
โอ้โอ้ไม่เอาไม่เอาอย่าแอมเจ็บ
ได้ไหม
เอง
ชิมกันเลยไหม
ชิมกันเลยไหมคะ
กินกันเลยอ่ะหยิบเล
กินค่ะ
ชิมเล
ย
ยอ่า
ไอเอ้ยจิบอันนี้
อ่ะยังไงอยู่กับอาร์
อ่าเออหยิบอันไหนเอาอันนั้นเหรอ
แอนก็ได้ค่ะเอาเลย อืมคิดว่ากินเลยไหม
อ่า ไหนดูซิอร่อยไหม
อื ม อร่อยอ่ะ
อืมอืมอืม
อร่อย
อืม
มากเลยอ่ะ
อืมอร่อยจริง
อืม อร่อยมาก
อยากกินเจียงอ่ะ
อร่อย อร่อยไหมคะ
อืม
อืม อร่อยจริงเลย
หนูชอบไหม หนูกินแต่แป้งก็อร่อยแล้วเหรอ
ร้อยยี่สิบห้าบาทค่ะ
อืมแต่ทำได้หลายชิ้นมาก
ไอ้มันชอบกินนะ
อืม อืม
อะไรนะ
นะ
ชอบไหม
ค่ะ
อื
โอ้
ม
อืมอืม อืม
ชวนกัน
อืมชน
ชวนโอ้ย
อืม
กันอืม
จิ้ม
อืม อืมค่ะเด็กเป็นความสะอาด
อ่ะอ่ะ
อื
อืม
ม
อืม
<laughs> อร่อยไหม อร่อยนะ
เอ้ยติดอีกแล้ว
เด็ดเด็ดอีกแล้วเอาจิ้มไหมคะอ่ะนี่อ่ะ
อืม
ติดเช็ด
น้ำมะปังเลย
แซนด์วิช ฟาร์มเขาแบบตัดขอบนี้มันจะนิ่มๆอร่อย
มันอร่อย
อืม
แล้วชอบกินขอบขนมปัง
<laughs>
<laughs>
อืม
อื
ไม่เอาอันนี้
ม
เป็นเวลาแห่งความสุขมากเลยค่ะตอนนี้
ก็ได้
แต่ว่าอร่อยจริงๆนะคะ
ใช่ได้มายองเนสมันก็อร่อยด้วยนะยี่ห้อ
เอาเนสยี่ห้อนี้อร่อย
ยี่ห้ออะไรอ่ะ
คิว พี ค่ะรส original สีเหลือง
คิวพี
แดะ
อร่อยจริงอร่อยจริงมายองเนสยี่ห้อนี้มันจะไม่หวานแล้วมันจะกลมกล่อม
อืม อร่อย อืม
เอาเลย
อืม
อืมอร่อยมากเลย
อืม อืม
อืมน้องกินสองอันเลยเหรอคะอืม
แม่มาก็
น้องกินอันนู้นอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
เอาหมด
อะไรนะ
กินได้
น้องกินได้
เอามาเรามากินกัน
อืมเรามากิน
อืม
เฮ้ยกินแล้ว
กัน อืมเรามากินกัน
อืม
อื
อืม
ม
อืมมากินหมดแล้ว แม่แม่กินหมดแล้ว แม่แม่กินหมดก่อนเพื่อนเลย อืม
ของเรายังไม่หมดอ้าว
อืม โอ้ย
ของเรายังไม่หมดดิ
จ้า
อืม
ของของเอ็มหมดแล้ว
หมดแล้ว
โอ้ยยังไม่หมดเอ้
อืมเก่งจังเลยกินหมดแล้
ยยังไม่หมด
ว
อยู่หมดยัง
ไม่หมดดิ
เอา
แม่
ไม่รู้จะกินอันไหนดีใช่ไหมคะ
อร่อยทั้งสองอย่างเลยใช่ไหม
แม่กิน อันนี้ไส้กรอกนะ
อืม
อ่ะ
อืมเอาเอาเอา
อะไรกิน
อืมกินไส้กรอกอืมไส้กรอกอร่อยมากเลย
อืม อร่อยไหม
อืม
ใช่ไหมอร่อยมากไหมคะ
คลิปนี้แนะนำไหมคะอืมให้ทำกันได้เลยนะ
อุ้ย
ก็มีขนมปังมีไข่ต้มทุกอย่างก็คือซื้อได้จากเซเว่นเลยนะคะและที่สำคัญก็คือ
ใช่ค่ะ
มายองเนสของเขาเนี่ยอร่อยทำให้อร่อย
ของเราไปแล้ว
อืม
ของเราไปแล้ว
หมดแล้ว
ไหนขี้ช่อขี้ช่อ
หมดแล้ว
ขี้จอ นี่นี่นี่หมดแล้วมือนี่นี่ยังอยู่เต็มอันอยู่เลยนี่ก็เต็มอันอยู่เลยไหนอะไรหมดในมืออะหมดอะหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วของเราไปแล้ว
หมดแล้วโอ้ หมดแล้ว แล้วในจานนี้ของใครคะ
ในจานนี้ของใครอะ
ของเอ้ย
อ้าวแล้วไหนของเอ๋ยหมดแล้วคะ
เอา
หมดแล้ว
ไม่ไม่มีแล้ว
น้องทำอะไรคะ
คุณหมอ
เขาเป็นคุณหมอ
โอเค
ความวุ่นวายของเด็ก
เอ้ยเป็นคุณหมอ
อ๋อ อ๋อไม่อะเป็นคุณหมอคุณหมอมาตรวจหน่อย
จบรายการไหม
เอ้ยเอ้ยเป็นคุณหมอ
อ่ะ เดี๋ยว
เอ้ยเป็นคุณหมอเอ้ยเป็นคุณหมอ
อ่ะ อ๋อได้เลยตรวจหัวใจไอแอมหน่อยค่ะ
อ่ะตรวจหัวใจอะไร
ว่าตอนนี้หัวใจแอมปกติไหม
ปกติมาก
จริงเหรอทำไมรู้สึกว่าไม่ปกติเลยอ่ะ
อ๋อ แอมไม่มีแฟน แอมไม่มีแฟน
ไอไม่มีหัวใจใช่ไหมชีพจร
แอมไม่มีหัวใจ
อาจารย์จั่วจ้า
อืม
จักรจ้า
โอเคค่ะเดี๋ยววันนี้เรามา
จักรจ้า
bye bye กันเรามา bye bye กัน
วันนี้รายการ
อืมโอ้ Channel
คู่ เออ
เรามา ทำกัน
ไม่ทำแล้วค่ะ เสร็จแล้ว
ไม่เหนื่อย
โอเค เอาแล้วไม่เหนื่อยที่แม่แม่เหนื่อย
น้ำหนึ่ง
เร็วๆ วันนี้นะคะพวกเรา ก็มาทำแซนด์วิช
ส่วน
แซนด์วิชอะไรนะโกเอิงเอยนะคะ <laughs> โอเค
ก็ส่วนประกอบก็คือซื้อได้ในเซเว่นเลยนะคะ
อันนี้ขนมปัง
ง่ายๆ แต่ว่าอร่อยมากๆเลย
ค่ะ
อันนี้
โอเค เรามาบ๊ายบายกัน
วันนี้สำหรับวันนี้พวกเราสามคนก็ต้องขอตัว
วันนี้
จริง
ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมติดตามชมรายการ
คู่หูเอิงเอย
ของเออ Channel
เย้
เย้ ไว้พบกันใหม่นะคะ ฝากติดตามกด ไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ
ฮะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย